จุดประกายความคิด ติดปีกให้กับจินตนาการของคุณ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐานจนถึงเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม เพราะเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นส่วนสำคัญของชีวิตและสังคม กับรายการก่อกองทราย โดยดร.บัญชา ธนบุญสมบัติ
สวัสดีครับ รายการก่อกอง SCIENCE ในครั้งนี้นะครับ ผมจะชวนคุณผู้ฟังนะเรียนรู้เรื่องพื้นฐานนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ นั่นคือเรื่องของบรรยากาศ นะครับ คุณผู้ฟังที่ติดตามผมไม่ว่าจะงานเขียนหรือว่าอาจจะออกสื่อต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ไอ้พอดแคสต์นี้ก็ตามนะครับ คงจะพอทราบว่าผมเนี่ยจะชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับเมฆเรื่องฝนฟ้าอากาศมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังเป็นระยะนะครับ ทีนี้ในการพูดถึงเรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยนะครับก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องของชั้นบรรยากาศ นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องฝนฟ้าอากาศในปกติเนี่ยนะครับ ชั้นบรรยากาศที่จะพูดถึงเนี่ยก็เป็นจะเป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ติดพื้นผิวโลกนะครับ ที่เรียกว่าโทโพสเฟียร์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความทีหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เวลาพูดถึงเรื่องของปรากฏการณ์บางอย่างนะครับ อย่างเช่นอากาศที่มันหนาวจัดผิดปกตินะครับ หรือว่าเกิดปรากฏการณ์บางอย่างที่ เราคาดไม่ถึงเลยนะครับ เช่นชั้นบรรยากาศชั้นเหนือขึ้นไปจากโทรโพสเฟียร์เนี่ยครับ มาเรียกว่าส่งผ่านพลังงานลงมานะครับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่พื้นผิวโลกได้นะครับ เราเราก็จำเป็นต้องพูดถึงชั้นบรรยากาศที่สูงขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นชั้นสตราโตสเฟียร์นะครับ เป็นต้นนะครับ ทีนี้โดยภาพรวมแล้วนะครับ เรื่องของบรรยากาศเนี่ยนะครับ เราจะเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเนาะนะครับ แล้วก็เราอาจจะไม่เห็นความสำคัญมากเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ของที่มันอยู่ไกลตัวเนี่ยนะครับ มันจะมักจะอยู่ในข่าวอยู่ในเรื่องทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับ แต่ผมจะพยายามชี้เห็นความเชื่อมโยงนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังมาหรือว่าปรากฏการณ์บางอย่างนี่นะครับ ชั้นบรรยากาศแต่ละชั้นเนี่ยจะมีความสำคัญนะครับในแง่มุมแตกต่างกันไปนะครับ ทีนี้ในการแบ่งชั้นบรรยากาศนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีเกณฑ์หลายอย่างนะครับ แต่เกณฑ์หลักๆเนี่ยที่ใช้ก็คือว่า แบ่งตามการเพิ่มหรือลดของอุณหภูมินะครับ ตามความสูงนะครับ พอใช้เกณฑ์นี้ปั๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะแบ่งชั้นบรรยากาศได้ทั้งหมด ห้า ชั้น นะครับ คือชั้นล่างสุดผมเรียกว่าชั้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เรียกว่าโทรโพสเฟียร์นะครับ ชั้นที่สองนะครับ สตราโตสเฟียร์นะครับ ชั้นที่สามนะครับ เมโซสเฟียร์นะครับ ชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ และชั้นที่ห้า เอ็กโซสเฟียร์นะครับ นี้แต่ละชั้นก็จะมีความสูงโดยประมาณต่างๆกันไปนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าตั้งแต่โทรโพสเฟียร์เนี่ยนะครับ จะนับตั้งแต่ประมาณสัก ระดับน้ำทะเลนะครับ ขึ้นไปสูงถึงชั้นที่เรียกว่าโทโพพอส เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าโทโพพอสคืออะไรนะครับ แต่ว่าโดยประมาณแล้วคืออย่างนี้ครับ ชั้นโทโพสเฟียร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในแถบทางแถบเขตเขตร้อนนะครับ ความสูงจะประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยประมาณนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดความสูงทางแถบเขต ขั้วโลก นะครับ โทโพสเฟียร์เนี่ยจะสูงประมาณสัก เก้า กิโลเมตรนะครับ ชั้นโทโพสเฟียร์เนี่ย จะมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ วิธีจำง่ายๆคือเวลาเราขึ้นไปเที่ยวภูเขาสูงๆใช่ไหมครับ ไปขึ้นดอยอินทนนท์หรือไปต่างประเทศก็ตาม หรือไปภูเขาอื่นๆนะครับ ตามเนินเขาเนี่ยอากาศจะเย็นลงโดยโดยส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยนะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ คือจากอุณหภูมิที่ผิวพื้นนะครับ ขึ้นไปสูงนะครับ ประมาณสักราวๆสิบสองกิโลเมตรเนี่ยโดยประมาณนะครับ คือค่าเฉลี่ยของความหนาของชั้นโทโพสเฟียร์เนี่ยนะครับ อุณหภูมิอาจจะติดลบได้ถึงลบหกสิบองศาเซลเซียสเลย นะครับ ทีนี้ชั้นต่อไปเนี่ยนะครับ ก็คือชั้นสตราโตสเฟียร์หรือชั้นที่สองนะครับ อันนี้จะกลับกัน เมื่อกี้ยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมครับ ชั้นชั้นล่างสุดนะครับ สตราโตสเฟียร์ชั้นสองเนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งสูงยิ่งร้อนนะครับ ยิ่งสูงยิ่งร้อนนะครับ แต่ความว่ายิ่งร้อนเนี่ย ความหมายมันคืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้เราเริ่มจากประมาณลบหกสิบองศาเซลเซียสนะครับ บวกลบสักนิดหน่อยนะครับ เอ่อ พอมันไปถึงประมาณความสูงประมาณสักห้าสิบ กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับ อุณหภูมิก็จะเหลือประมาณสักศูนย์องศาเซลเซียส ร้อนนี่ความจริงหมายถึงว่าอย่างนี้ครับ มันอุ่นขึ้นเมื่อเทียบจากติดลบ นะครับ คือลบหกสิบกลายไปเป็นศูนย์องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับ ก็คือมันอุ่นขึ้นนะครับ ตามความสูงนะครับ พอมาชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สามคือเมโซสเฟียร์ครับ เมโซสเฟียร์นี่เอ่อก็ตั้งแต่ประมาณสักห้าสิบ กิโลเมตร หรือว่าห้า ห้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ ขึ้นไปสูงประมาณสักแปดสิบหรือแปดสิบห้ากิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยิ่งสูงยิ่งหนาว คราวนี้หนาวนี่หนาวจริงเลยนะครับ เพราะว่า พอถึงชั้นบนของชั้นเมโซเมโซสเฟียร์เนี่ยนะครับ เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นคืออุณหภูมิจะลดลงได้ต่ำมากๆเลยนะครับ ถึงประมาณสักลบเก้าสิบองศาเซลเซียสนะครับ ในบางกรณีนี้อาจจะลบได้มากกว่านี้อีกนะครับ เกิดหากเกิดปรากฏการณ์ในที่เรียกว่า polar vortex เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถือกันว่าบริเวณนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรานับบรรยากาศของโลกเนี่ยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโลกด้วยเนี่ยนะครับ แน่นอนต้องนับใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เรียกว่ามีอุณหภูมิต่ำสุดนะครับในโลกนะครับ อันนี้หมายถึงว่านับรวมทั้งพื้นผิว บนพื้นบนบกในทะเลแล้วก็ในอากาศด้วย นะครับ นั่นคืออุณหภูมิต่ำสุดที่เป็นไปได้นะครับ และพอถึงชั้นเทอร์โมสเฟียร์นะครับ ก็ยิ่งสูงก็จะยิ่งร้อน แต่นี้คำว่ายิ่งร้อนเนี่ย อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า พูดแบบนี้เนี่ยอาจจะชวนให้เข้าใจผิดได้ เอ่อผมพูดอย่างนี้ดีกว่า อุณหภูมิเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับตามความสูง นะครับ แต่นี้อุณหภูมิเนี่ยนะครับมันมันเป็นตัววัดที่อาจจะเรียกว่าไม่ได้ตรงกับอุณหภูมิบนพื้นผิวโลกเท่าไหร่ เพราะว่าในบรรยากาศที่ชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยจะเบาบางมากเลย ถึงแม้ว่าโมเลกุลของแก๊สนะครับในชั้นเทอร์โมสเฟียร์เนี่ยนะครับจะ มีพลังงานสูงมากสำหรับแต่ละตัวเนี่ยนะครับแต่ละโมเลกุลเนี่ยนะครับแต่เนื่องจากว่าบรรยากาศมันค่อนข้างเบาบางมากนะครับดังนั้นสมมติว่าเราเอาตัวเราไปยืนอยู่แถวนั้นนะมันก็จะไม่ร้อนอย่างนั้นนึกภาพไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นในแง่นี้นะครับคำว่าอุณหภูมิสูงขึ้นตามความสูงเนี่ยมีมีความหมายคือว่าตัว ค่าพลังงานเฉลี่ยของโมเลกุลนะครับที่อยู่ในชั้นเทอร์โมสเฟียร์นะครับมีค่าสูงขึ้นตามความสูงนั่นเองนะครับและชั้นสุดท้ายนะครับ exosphere exosphere นะครับ exosphere เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเจ้า โมเลกุลของพวก แก๊สต่างๆเช่นไฮโดรเจนฮีเลียมอะไรพวกนี้นะครับมันอยู่ห่างกันมากเลยนะครับอยู่ห่างกันมากจนแทบจะไม่ชนกันเลยในกรณีนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์จะถือว่ามันไม่เป็นแก๊สฟังกันดีนะครับแก๊สเนี่ยปกติเราจะคิดว่ามันเป็นโมเลกุลที่อยู่ห่างกันใช่ไหมครับทำนองนั้นนะฮะและของเหลวก็อยู่ใกล้กันมากขึ้นนะครับจนกระทั่งแบบมันมีปฏิสัมพันธ์กันค่อนข้างมากเกิดเป็นลักษณะเป็นเปลี่ยนแปลงตามรูปร่างภาชนะได้อย่างเช่นน้ำแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะครับของแข็งก็จะ อะตอมหรือโมเลกุลเนี่ยก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนตำแหน่งมากนักนะครับก็จะสั่นไหวตามค่าเฉลี่ยค่าหนึ่งเป็นต้นนะครับแต่นี้แก๊สในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือโมเลกุลเนี่ยอยู่ห่างกันแต่ว่าจะต้องชนกันด้วยนะครับตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สแต่นี้ถ้าเป็นโมเลกุลในชั้น exosphere เนี่ยนะครับ exosphere หรือชั้นสุดท้ายเนี่ย ชั้นที่ห้า โมเลกุลจะไม่ค่อยชนกันเนี่ยไม่นับเป็นแก๊สนะครับ ทีนี้เราเห็นภาพรวมไปแล้วนะครับเห็นภาพรวมไปแล้ว ผมขออนุญาตให้ภาพใหญ่ภาพหนึ่งนะครับคือมีคำถามอยู่ว่ามัน เอ่ออวกาศเนี่ยเริ่มต้นตรงไหน นะครับจริงๆแล้วพูดยากนะครับเพราะว่าไอ้บรรยากาศของโลกเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆจางลงไปใช่ไหมครับนับแต่ พื้นผิวโลกหรือจะนับแต่ตั้งแต่ประมาณสักระดับน้ำทะเลขึ้นไป นะครับแต่ว่าถ้าตามที่เป็นข้อกำหนดที่ตกลงกันนะครับ เอ่อเขาจะใช้เรียกว่าเส้นคามันนะครับคามันไลน์เนี่ยนะครับซึ่งจะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเมตรพอดีนะครับเป็นตัวแบ่งนะครับว่าถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยลงมาเนี่ยนี่คือบรรยากาศโลก atmosphere นะครับแต่ถ้าสูงกว่านั้นไปคือเป็น อวกาศภายนอก outer space นะครับทีนี้ฟังตัวเลขหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับอาจจะเป็นการกำหนดที่มันให้เลขกลมๆหรือเปล่านะเพราะว่าตัวเลขมันจำง่ายดีจังนะฮะหนึ่งร้อยกิโลเมตรแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายทางทางกายภาพนะครับคืออย่างนี้ครับ ที่ระดับหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยเป็นระดับสำคัญเลยนะครับ อากาศที่อยู่ใต้หนึ่งร้อยกิโลเมตรลงมาเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะที่คล้ายๆมันปั่นป่วนคือผสมคลุกเคล้าปนเปกันนะครับปนกันไปหมดเลยนะครับก็คือมันมีความสม่ำเสมอนะครับคือพูดง่ายๆคือว่าถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยลงมานี่นะครับเราไปวัดที่ นะครับ ระดับความสูงต่างๆนี่นะครับ มันก็จะมีความสม่ำเสมอนะครับในแต่ชั้นบรรยากาศนะครับแต่ว่าถ้าเป็น บรรยากาศที่อยู่สูงขึ้นไปนะครับกว่าชั้นนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ไอ้ความปั่นป่วนเนี่ยมันจะลดน้อยลงหรือจะหายไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าพวกโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่หน่อยหนักหน่อยนะครับจะอยู่แถวๆใกล้ๆแถบล่างขอบล่างนะครับส่วนที่อุณหภูมิ โมเลกุลหรืออะตอมที่ค่อนข้างเบาหน่อยนะครับจะอยู่สูงขึ้นไปนะครับมีลักษณะเป็นโปรไฟล์แบบนั้นนะครับในกรณีเช่นนี้นะครับก็จะบอกว่า ใต้เส้นหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็น ส่วนที่เกิดความปั่นป่วนหรือ turbulence ใช่ไหมครับก็เรียกว่าเป็น homosphere homo เนี่ยมันแปลว่าสม่ำเสมอนะครับส่วนไอตัวที่เรียกว่าอย่างนี้ระดับที่อยู่สูงขึ้นไปกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะครับมันจะมีความไม่สม่ำเสมออยู่นะครับมีลักษณะที่ว่าขึ้นอยู่กับแรงดึงดูดของโลกดึงลงมานะครับก็เรียก heterosphere มันแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าจุดที่ผมว่าคนส่วนใหญ่อาจจะจำง่ายกว่าคือจำว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลเนี่ยครับเป็นชั้นที่แบ่งระหว่างบรรยากาศของโลกกับ อวกาศไปนะครับ มีเรื่องนึงนะครับก่อนที่ผมจะไปลงรายละเอียดสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องชั้นบรรยากาศทั้งห้าชั้นนะครับคือชั้นไอโอโนสเฟียร์ นะครับอันนี้เนี่ยนะครับตัวชื่อมันเนี่ยไอออนนะครับไอโอโนสเฟียร์เนี่ย ไอ โอ เอ็น ไอออนเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่มีอนุภาคมีประจุใช่ไหมครับมีประจุนะครับ สิ่งเกิดขึ้นคือรังสีดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับมันจะทำให้โมเลกุลของแก๊สนะครับในบรรยากาศเนี่ยแตกตัว นะครับแตกตัวไปเป็นไอออนนะครับเรียกไอโอโนสเฟียร์ทีนี้จะเห็นได้ไม่ยากเลยว่าถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับก็จะเกิดชั้นนี้อย่างชัดเจนนะครับความสูงก็ตั้งแต่ประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับขึ้นไปเลยสูงขึ้นไปอาจจะถึงพันกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นในตอนกลางคืนกลางคืนเนี่ยนะครับก็การเกิดเอ่อเรียกว่าไอออนต่างๆขึ้นมาเนี่ยก็จะลดลงไปหรือหยุดหยุดลงนะครับดังนั้นชั้นนี้จึงไม่ได้เป็นชั้นบรรยากาศที่มันคล้ายๆกับว่าแบ่งเป็นชั้นอย่างชัดเจนคือมันเป็นเงื่อนไขของการที่ รังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับมาทำให้โมเลกุลของแก๊สนะครับในอากาศนะครับในระดับความสูงนะครับที่ผมกล่าวก็คือห้าสิบกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยคือตั้งแต่ ชั้นเมโซเมโซสเฟียร์ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเนี่ยนะครับเกิดการแตกตัวนะครับชั้นนี้สำคัญยังไงชั้นนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นไอออนใช่ไหมครับเป็นประจุ บวกลบต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกระจกสะท้อนหรือชั้นที่สะท้อนคลื่นวิทยุได้ นะครับก็มีความสำคัญในแง่การสื่อสาร นะครับ ทีนี้ บรรยากาศของเราเนี่ยนะครับ เอ่อเห็นว่าโลกเนี่ยนะครับพื้นผิวโลกเนี่ยนะครับอีกส่วนที่อยู่ใกล้พื้นผิวโลกเนี่ยจะมีอากาศอยู่ค่อนข้างหนาแน่นกว่านะครับตามแรงดึงดูดของโลกเนาะ ถ้าดูปริมาณพวกไอไอน้ำทั้งหลายเนี่ยครับก็อยู่ในโทโพสเฟียร์หรือชั้นชั้นล่างสุดเลยชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ถ้านับในแง่ของมวลของอากาศของชั้นบรรยากาศนี่นะครับก็สามในสี่เลยครับหรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของมวลทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในชั้นโทโพสเฟียร์นะครับโดยประมาณ นะครับอันนี้เป็นเป็นหลักการที่ น่าจะคิดเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูชั้นแรกก่อนนะครับเป็นชั้นที่สำคัญมากเลยโทโพสเฟียร์ นะครับ ในชั้นนี้นะครับในชั้นนี้ก็คือชั้นที่เกิดปรากฏการณ์ต่างๆเช่นเมฆฝนฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าผ่าคือพูดง่ายๆคือเป็นชั้นบรรยากาศที่มีผลกระทบต่อเราโดยตรงเลย นะครับแล้วถ้าดูค่าเฉลี่ยของบรรยากาศทั้งหมดนี่นะครับโดยเฉพาะที่มาอยู่ในชั้นนี้นะครับพบว่าเป็นไนโตรเจนเยอะสุดนะครับประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นออกซิเจนประมาณ ยี่สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอาร์กอนประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วที่เหลือเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นน้ำต่างๆไปนะครับปกติเนี่ยเขาจะแยกน้ำออกไปนะครับเพราะว่าอากาศเนี่ยมันมีอากาศแห้งก็คือไม่ค่อยมีน้ำนะครับหรือมีน้ำน้อยๆนะครับอากาศที่ค่อนข้างจะ มีความชื้นสูงนะครับก็ปริมาณของไอ้น้ำก็จะมาก นะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันสั้นๆนะครับว่าทำไมถึงมีไนโตรเจนกับออกซิเจนเยอะนะครับในภายหลัง นะครับ ในชั้นโทโพสเฟียร์เนี่ยนะครับเป็นชั้นที่สำคัญ นะครับเพราะว่ามีผลกระทบต่อชีวิตของเราโดยตรงอย่างที่บอกไปแล้วเกิดเมฆนะครับเกิดฝนเกิดฟ้าผ่า นะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าชั้นนี้นะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับผมอยากให้ลองจินตนาการถึงเวลาเราเห็นไอ้ระเบิดปรมาณูลองลองจินตนาการตามผมนะครับ ระเบิดปรมาณูเนี่ยนะครับตูมลงไปเนี่ยนะครับมันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเนาะคือมีก้านเห็ดใช่ไหมแล้วมีดอกเห็ดอยู่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตั้งแต่พื้นหรือว่าตั้งแต่ระดับน้ำทะเลนะครับสูงขึ้นไปนะครับถ้ามันจะเป็นก้านอยู่เนี่ยครับสูงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอันนี้ยังอยู่ในชั้นโทโพสเฟียร์แต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่มันไปชนรอยต่อระหว่างชั้นโทโพ โทโพสเฟียร์นะครับกับสตราโตสเฟียร์เนี่ยนะครับ เอ่อไอรอยต่อนี่ก็เรียกโทโพพอส pause แปลว่าหยุดนะครับคือหยุดโทโพสเฟียร์ไว้นะครับสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าอากาศมันจะเรียกว่ายิ่งสูงยิ่งร้อนเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่ามันจะไปต่อไม่ได้ก็จะบานออกนะครับดังนั้นไอ้เวลาเราเห็นพวกระเบิดปรมาณูที่มันบานออกนะครับขอบบนสุดของมันเนี่ย คือระดับของโทโพพอสหรือเป็นรอยต่อระหว่างบรรยากาศชั้นล่างคือโทโพสเฟียร์สเฟียร์นะครับกับบรรยากาศชั้นถัดไปคือชั้นที่สองคือสตราโตสเฟียร์นะครับ หรือว่าเมฆบางอย่างนะครับอย่างเมฆฝนฟ้าคะนองชนิดหัวฟูนะครับเวลามันฟูเนี่ยนะครับไอ้ตัวส่วนที่มันฟูๆเนี่ยความสูงก็คือระดับโทโพพอสนี่เอง นะครับ ทีนี้ชั้นถัดไปนะครับสตราโตสเฟียร์เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะไม่ค่อยเกี่ยวกับเราหรือเปล่าโอ้โหชั้นนี้นี่มีความสำคัญยิ่งยวดเลยครับ ชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ยนะครับอุณหภูมิเนี่ยจะยิ่งเรียกว่าอย่างนี้ความสูงยิ่งเพิ่มอุณหภูมิก็เพิ่มตามด้วยนะครับเหตุผลหลักๆก็คือว่าชั้นนี้จะมีชั้นโอโซนอยู่ นะครับในแถวล่างๆนะครับเอ่อโอโซนชั้นโอโซนเนี่ยอาจจะมีระดับความสูงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสถานที่ต่างๆในโลกก็ตามช่วงฤดูกาลต่างๆนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับนับจากระดับน้ำทะเล นะครับแล้วก็มีปริมาณโอโซนอยู่ในช่วงประมาณ สองถึงแปด หน่วย ในล้านหน่วยนะครับหรือ สองถึงแปด พี พี เอ็ม นะครับ ชั้นโอโซนนี่สำคัญยังไงนะครับหลายคนคงทราบว่าโอโซนนะครับในชั้นนี้ในชั้นสตราโตสเฟียร์นะครับเป็นโอโซนที่ช่วยปกป้องเราจากรังสี ยู วี นะครับจากดวงอาทิตย์นะครับ ยู วี นี่ผมขยายความนิดนึงนะครับมันจะแบ่งเป็นสามช่วงหลักๆคือช่วง ยู วี พลังงานต่ำพลังงานปานกลางพลังงานสูงต่ำก็ A กับปานกลางก็ B สูงนี่ C นะครับไอ้ ยู วี พลังงานสูงหรือ ยู วี ซี เนี่ยนะครับมันจะถูกดูดกลืนไปนะครับเกือบหมดเลยตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับหรือในโดยชั้นนี้นะครับส่วน ยู วี บี หรือ ยู วี ตรงกลางๆเนี่ยนะครับพลังงานตรงกลางเนี่ยก็ถูกดูดกลืนเป็นส่วนใหญ่โดยชั้นนี้นะครับเกือบหมดแต่ถ้าเป็น ยู วี เอ เนี่ยนะครับ ยู วี เอ เนี่ยถูกดูดกลืนประมาณครึ่งเดียวนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะเหลือหลุดลงมาที่ชั้นโทโพสเฟียร์นะครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้พวกครีมกันแดดทั้งหลายนะครับลองสังเกตดูนะฮะเขาจะเป็นครีมที่มันกัน รังสี ยู วี นะครับ A นะครับแล้วก็ B นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือความสำคัญชั้นนี้นะครับทีนี้เวลามันเกิดไอ้เรียกว่ารูรั่วโอโซนต่างๆก็หมายถึงชั้นนี้แหละครับที่เรียกว่ามันอาจจะเกิดความเบาบางของปริมาณความเข้มข้นของโอโซน นะครับที่ทำให้ไอ้รังสี ยู วี เนี่ยนะครับมันรั่วลงมาได้นะครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่คนไทยชอบพูดกันคือเวลาพูดว่าเวลาไปเที่ยวทะเลเนาะไปสูดโอโซนกันอันนี้ต้องมีคำพูดที่ระวังมากๆนะครับคืออย่างนี้ โอโซนเนี่ยนะครับถ้าสูดเข้าไปจริงๆเป็นพิษนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าเอกคำว่าพูดว่าสูดโอโซนเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับต้องไปไปสูดออกซิเจนอะไรก็ตามก็ว่าไปหรือสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ว่าไปนะครับแต่ย้อนกลับไปที่ชั้นโอโซนของชั้นสตราโตสเฟียร์ใหม่ครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าชั้นสตราโตสเฟียร์นะครับมีโอโซนซึ่งดูดกลืน ยู วี ได้ใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เอ่อบางคนจะเรียกมันว่าเป็น good ozone คือเป็นโอโซนที่ดีนะครับทีนี้โอโซนเนี่ยมันยังเกิดได้เหมือนกันนะครับในชั้นบรรยากาศชั้นล่างนะครับโทโพสเฟียร์ นะครับคร่าวๆคืออย่างนี้ครับไอ้พวก แก๊สพวกไอ้ไนโตรเจนออกไซด์นะครับที่มาจากการเผาไหม้ครับของเชื้อเพลิงของรถยนต์นี่นะครับมันทำปฏิกิริยากับพวกสาร วี โอ ซี นะครับหรือสารไอระเหยนะครับของพวกไฮโดรคาร์บอนทั้งหลายนะครับแล้วก็มีแสง ยู วี เป็นตัวกระตุ้นนะครับสิ่งเกิดขึ้นคือ ผลผลิตหนึ่งก็คือโอโซนซึ่งไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นในเวลาเขาวัดดัชนีคุณภาพอากาศเนี่ยครับไอตัว โอ สาม โอโซนเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่เขาวัดเหมือนกันคือมีมากที่ไม่ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น bad ozone นะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าจริงๆโอโซนเนี่ยไม่ใช่มนุษย์สูดเข้าไปเนี่ยดีนะนะครับ ทีนี้ มีความเชื่อมโยงระหว่างชั้นโอโซนในสตราโตสเฟียร์นะครับกับไอความการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะครับเพราะว่าด้วยการที่ชั้นนี้นะครับมันเปลี่ยนรังสี ยู วี นะครับไปเป็นความร้อนใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ย อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นตามความสูงนะครับนี่คือเหตุผลนะครับ ส่วนชั้นบรรยากาศชั้นต่อไปนะครับคือเมโซสเฟียร์นะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวขึ้นไปนะครับชั้นนี้เนี่ยผมเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าอย่างนี้แล้วกันมันมีความสำคัญในแง่ที่ว่า เอ่อพวกไอ้สะเก็ดดาวต่างๆนะครับที่เรามักจะเรียกเล่นๆว่าอุกกาบาตเนี่ยครับจริงๆอุกกาบาตนี่หมายถึงชิ้นส่วนที่มันตกบนพื้นแล้วนะนะครับมันก็ต้องเรียกสะเก็ดดาวชิ้นส่วนพวกดาวเคราะห์น้อยต่างๆนะครับถ้ามันใหญ่มากๆหน่อยเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเข้ามาในบรรยากาศเนี่ยเอ่อมันจะเริ่มเสียดสีมาก หน่อยเนี่ยนะครับหรือมากที่สุดเนี่ยนะครับ ในบรรยากาศชั้นเมโซสเฟียร์นี่แหละนะครับถึงแม้ว่าจะเบาบางกว่าชั้นล่างๆนะครับแต่เนื่องจากว่าความหนาของมันเนี่ย ประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเสียดสีไปจนเกือบหมดแล้วที่เหลือก็จะลงมาในชั้นสตราโตสเฟียร์และโทรโพสเฟียร์ลงมาตามลำดับดังนั้นในแง่นี้นะครับบรรยากาศชั้นเมโซสเฟียร์เนี่ยก็เป็นบรรยากาศชั้นที่ช่วยกันพวก สิ่งที่มาจากอวกาศนะครับให้เสียดสีไปหมดนั่นเองนะครับ ทีนี้ใน ชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับบรรยากาศก็เบาบางอย่างที่บอกเทอร์โมสเฟียร์เนี่ยยิ่งสูงก็ยิ่งร้อนนะครับแต่อย่างเรียนให้ทราบแต่ต้นแล้วว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ เอ่อเหมือนกับอุณหภูมิที่ชั้นข้างล่างนะครับคือมันเป็นตัวที่วัดพลังงานของ โมเลกุลของแก๊สนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาพูดถึงอุณหภูมิประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียสในชั้นเทอร์โมสเฟียร์เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าคนเราเนี่ยถูกทำให้เรียกว่าความร้อนจัดๆขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะขอพูดถึงสักนิดหนึ่งนะครับคือ เรื่องของ วิวัฒนาการของชั้นบรรยากาศของโลกคือตอนโลกถือกำเนิดใหม่ๆเนี่ยนะครับโลกไม่ได้มีปริมาณของแก๊สต่างๆในสัดส่วนที่ผมบอกตั้งต้นคือไนโตรเจนมากสุดเลยออกซิเจนรองลงมา ช่วงแรกสุดที่เกิดขึ้นมานะครับโลกเนี่ยมีไฮโดรเจน นะครับเยอะสุดเลยแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นสารประกอบไฮโดรเจนเช่นน้ำมีเทนหรือว่าแอมโมเนียต่างนะครับแต่ว่าใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันถูกไอ้เจ้าลมสุริยะนะครับพัดไปหมดเลยที่เกิดขึ้นคือเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาเช่นภูเขาไฟระเบิดต่างๆนะครับหรือเกิดการเคลื่อนตัวแผ่นเปลือกเปลือกโลกเนี่ยนะครับก็จะเกิดแก๊สอื่นตามมานะครับเช่นน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับที่มาจากการปะทุภูเขาไฟมีเทนแอมโมเนียต่างๆนะครับโดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับแก๊สไนโตรเจนเนี่ยนะครับมีหลายทฤษฎีนะครับ แต่ทฤษฎีหนึ่งเนี่ยบอกว่ามันมาจากการที่แผ่นเปลือกโลกเนี่ยนะครับมันเรียกว่าเบียดเข้าหากันนะครับมัน converge หรือเบียดเข้าหากันนะครับในธรณีวิทยานะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโลกช่วงที่สองส่วนบรรยากาศโลกช่วงที่สามนะครับจนถึงปัจจุบันนี่นะครับเป็นการเกิดของออกซิเจนขึ้นมานะครับซึ่งเกิดมาจากการที่สิ่งมีชีวิตเกิดวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วก็มีไซยาโนแบคทีเรียตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่สร้างออกซิเจนขึ้นมานะครับผลที่เกิดขึ้นขึ้นมาคืออะไรคือว่า สัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตหลายชนิดนะครับที่ไม่ชอบออกซิเจนเนี่ยถูกฆ่าทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่ากลายเป็นพิษของมันไงส่วนสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์หลายเซลล์ซับซ้อนขึ้นนะครับใช้ออกซิเจนนะครับในการหายใจเนี่ยครับก็เติบโตมาได้ดี นะครับและนั่นเป็นภาพรวมของเรื่องของชั้นบรรยากาศ ของโลกนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าฟังเรื่องของลมฟ้าอากาศในข่าวไหนก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่างงๆกับเรื่องชั้นบรรยากาศนะครับอาจจะกลับมาทบทวนในพอดแคสต์อันที่ได้นะครับแล้วก็นี่คือก่อกองไซส์ในครั้งนี้นะครับครั้งหน้าผมจะสรรหาเรื่องที่น่าสนใจหรือเป็นพื้นฐานมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
และนี่คือรายการก่อกองทราย คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ทาง NSTDA Podcast ช่องทางต่างๆ ทั้งแอปบน พี ซี iOS และ Android และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ หากคุณเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีสาระประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ